ก็เลียวตะดังดังไปเบียบะไปเบียบเลยังะดงมากเบียกับบุพูเลยผูกแต่บัว้าเมื่อนี้ผ่านมาก็มาเจอผุ้สาวทุพงท่าบัวรูพิองผุ้สาวบ้านผาบางเลยพี่น้องด้วอาบน้ำน้ำขนคแบบนี้นะ กาจะมาตุ่มมาโฮมกันเต็มอยู่เลยละพี่น้องทั้งกูสาวทั้งกูเถ่านะอันนี้ค่ะัวล้าแหละบ้านผาบัางจะมีแต่กูสาวแบบนา้นตากับง่ามพี่น้องไนหะแต่ว่าเสียแต่อย่างเดียวพี่น้องเย้ยพอสมบูรณ์บูพูภาษาบูรูหลก็เลยล่มสื่อสารกับบุคอยจะเข้าใจกันปไดนะพี่น้องสำหรับหมู่บ้านผาบัางนี่จะมีน้ำห่วยไหลผ่ากลางพี่น้อง น้ำหัวตัวนี้ก็เปียบเหมือนสายเลือดแบบว่าวัดซุสสนใส่กินใส่อาบกันอยู่หัวเจ้านี้นะพี่น้องน้ำหัวไรมาตะพูน้มใสใส่แล้วก็เย็นดีเวลาตอนคขำนะพี่น้องภาส,สาวบา้านลบาังก็จะมาโฮมกันอยู่จุดนี้แหละเรื่อว่าอาบน้ำนะพี่น้องเป็นอากาศซีนาวทั่งได้กี่ดาด้ะพี่น้องคนะุ้นเท้าสุเผาเท้ากับสือ่สสอซุนอาบน้าผมจ้ะ น่าเลยเจ๊ดิค่ะเด็เน้องนะไพ่ไพ่เก่งกบหมู่บสทะเลาผู้ใดผู้ผู้ฮะผู้นี้แห้งแล้วเลยแห้งอายแหงพวหัวเลยเนาะบุปผ่าน้ำเลยในความจริงแหละนี่นะพี่น้อง ผู้สาวชนเผ่าบลูนี่ยกระเจ้าก็ะู้คือกันนะซาลาวแต่ว่ากระเจ้าบอกกล้าแสดงออกนะอีนเล้วกระเจะนะ้าว่าสำเนียงเสียงมันบมดสัดเจนบอกมาแจ้งกระเจ้าก็เลยบอกว่าเป็นการเคินอายนะเพราะว่าแนวคิดกระเจ้านะเป็นแนวคิดเดียวนียังเป็นแนวคิดพื้นบ,บ้านอยู่นะพี่น้องแนวคิดบอกกล้าแสดงออกบอกกล้าว่านะอินเล่วจึงเห็นให้กระเจ้านะแต่ว่า บุกาอารมณ์กับเฮานะพี่น้องแต่ว่าเขาลมเป็นภาษาบลูก็เจ้าหน้าเจ้าก็จะลมเขาได้ดีได้พี่น้องนะน้ำไซส์ขนาดได้พี่น้องไหยโอเคมึอป้าอันนี้ก็ไม่ใช่ายโอ้ล่างหลดเนาะนี่เอาผู้ชายอาบน้า <F ill ers> รถนี่ก็สไลด์จะเป็นรถเวียดพี่น้องซื้อมาจะเวียดโบโบคอยจะมีป่าเป็นรถเถื่อนของเวียดราคาก็ถืกก่อรถไทยนะพี่น้องนะี่นี่พี่น้องน้ำใสสุดยอดเลยน้ำไหลมาจะหินมันก็เลยว่าใส,สนะ่ หนาวบพรี่ผู้สาวเนี่ยเถอะม,มุดแล้วแหละมันจังมันจังหนาวฮะอยันดำยันดำเลยแหหมุดมผู้สาวทำหน่อยเส้นเผาบลูอีแดงเลย น,น้ำแรงขาวคำตัวนี้แห้งไรไปแต่ว่าอาบมากไปส่วนี้มันยังเว้นอยู่นะพี่น้องเลยมันกับโบลายเป็นไงคำว่าคำคำไปตัวนีนะ้ประมาณผ่ามือไปแต,แต่ว่าแต่สวนมาแต่เอาแขมแห้งหไรตัวนี้นะพี่น้องนะฮะเจะ้ายันปีงบปล่า,ลาเลยโบราณระวังเด้อปีงใหญ่เด้อ ดังแต่ซอยบลูบ่ตอเลียวเะดังดังไปเบี้ยบ่ะไปเบี้ยลตะดังเยกับบ่หูเลยหูเต่บเบ่าเป็นยังหูเต่บเบ่าโอ้น้ำสาหัวน้ำอีกทงน้ำมวกนะบ่ แมนบ่น้ำม่วงเออน้ำม่วงะซาอะไรมันอ่อนบอฮะซานีเรื่องอะไรมันอ่อนกว่ายาซาหัวบ่เอออันนี้น้ำม่วงเพื่องเพื่อนเอาซาหัวเพื่อนอะมันผมจะนุ่มนานงอกเนาะได้ยินผู้เฒ่าว่าบอออนน้ำม่วงซาแล้วผมนานผมนานงอกเพราะซาจะแปลว่าเนาะผมงอกไงบ่ผมเป้า 哎。Hey. ผู้บ่าวก็ขี่หรือวเายนั่งผู้บ่าวก็ดิเห็นผู้สาวแั้งขี่วแหทงเล่งไวนี่เสือดำแต่เบิดไปเด้อนี่ยินบอเมื่อก็เลยวะเนี่ยบอกน้ำนี่บอกออกประชามารู้กับผมเป็น วีกระดอเบดีนี่แมนป่ะเออันนี้ก็วีกระดอกล้วอยอ้อเนี่ย,นะ <c oughs> อยอเนาะกล้วยอ้อได้ไรพี่น่องเลยคือว่าคนงามขี่ไวไทเทเร่ไปรุ่น,นสาวบานัน พะบังพี่น้องเ้ยมันพะบ,บังจะมีชองสื่อเอิ้์นมากระโดในเอิ้์น่าพะบังไเออ,าอีเออาดอเออดอ้อเห็นบ่จูดเด้บอบ่ตอบ,ลบอลไบ่เมื่อั่นเหนไรบได้ไหมเออเออจอด้วยเออฮะบอภาษาเาวก็เป็นย้เานาะขางบนยัง่น้นอภาาเจ้าไวนั่งสไปเด้บอบ่ ไ่ล่ะแต่มือจะต้องพูนพูนนั่นพูนบอกเป็นพูนพูนฮุนดีนะพันพูนะฮุนดีนะพูนตารางตัางเปนอะไรีบนแรกบนประดงเลยพูนบอกทางนั่นบอกเป็นอยากไอ้เนาะพี่น้องฮะบอกกันคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ที่ห่ายไปถึงมือบางนั่นแล้วก็ถ่ายทั้งสวนบ้านบางนั่นให้เบิง่งนะพี่น้องนะครับผู้สาวเส้นเผาโมลุ่มมากนะครับมีเสน,นี่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิถีชีวิตของผู้สาวเส,ส้นเผ,เผ่าด้วยพี่น้องด้วยสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจพี่น้อง